ลองมาชมหลวงปู่ทวดปี 05 อีกสักองค์หนึ่งนะครับ ซึ่ง องค์นี้ก็อาจจะพิเศษกว่าองค์อื่นๆนะครับ เนื่องจากองค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดหลังแบบ ซึ่ง เป็นปี 05 หลังเตารีดแต่เป็นหลังแบบนะครับ เราก็อาจจะยังไม่เคยพบเห็นบ่อยนัก หรือบางท่านก็อาจจะเคยพบเห็นแล้ว แต่บางท่านก็อาจจะ ไม่ได้เคย พบเห็นเลยในชีวิตในการสะสม พระเครื่องนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละคนว่าเราจะมีความโชคดีที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็ถือโอกาสนี้นำเอา หลวงปู่ทวด ที่มี หลังแบบมาให้ ญาติธรรมได้ชม กัน ซึ่งเท่าที่ผ่านมาก็มีพบเห็นอยู่แค่ องค์เดียวนะครับ ไม่เคยพบเห็นที่ไหนอีกเลยนะครับ ซึ่งก็พบเห็นอยู่ที่ พอพบเห็นแล้วก็ได้เก็บสะสมเอาไว้นะครับ นานแล้ว แล้วก็ เอาไว้ศึกษาหรือเอาไว้เพื่อให้คน ได้ชมกันนะครับ เพื่อเป็น วิทยาทานหรือเป็นการให้ ความรู้นะครับ ซึ่งผมเองเนี่ย ก็ไม่ได้คิดว่าที่นำมาโชว์ เพื่อจะชี้ตำหนิต่างๆนะครับ เพื่อที่จะสร้างมูลค่าเพื่อที่จะ ขายวัตถุมงคลนะครับ แต่ผมนำมาเพื่อ แบ่งปันความรู้เพื่อให้ความรู้กับบรรดาญาติธรรมทั้งหลาย ที่เข้ามารับชมกัน เหรียญนี้หรือว่า รูปหล่อปั๊ม องค์นี้นะครับ ก็เป็นเนื้อนวะนะครับ ไม่ใช่เนื้อทองแดง ซึ่งเนื้อทองแดงผมจะนำมาให้ได้ชม กันนะครับ จะได้รู้ว่าความแตกต่างระหว่างเนื้อนวะกับเนื้อทองแดง ของพระ หล่อของหลวงปู่ทวดปี 05 นะครับ เนื้อ หลังเตารีดกันว่ามีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ ลองมาชมด้านหลังดูว่าเป็น หลังแบบเป็นยังไงนะครับ ก็มาดูก็เป็นลักษณะของ เราก็จะได้เห็นว่า มีหลังคล้ายๆกับเป็นหลังแบบลึกเข้าไปเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ก็จะเห็นฐานบัว ก็จะเห็นตรงหัวของท่านนะก็จะเห็น แขนของท่านและการนั่งนะครับก็จะเห็นได้ชัดเจน ตะไบนะครับก็จะมีการลบรอย ที่มีส่วนเกินขึ้นมา ก็อาจจะมีมากมีน้อย ก็อย่าถือเป็นสาระสำคัญ จึงอยากจะให้บรรดาญาติธรรมที่เข้ามารับชมกันเนี่ย ให้เข้าใจในเบื้องต้นก่อนนะครับว่า หลวงปู่ทวด ปี 05 นะครับหลังเตารีดก็จะมีหลังแบบ ซึ่งอาจจะ มีไม่มากนะครับมีไม่มาก ก็มีจำนวน ที่ ไม่มากจึงทำให้ไม่แพร่หลายให้เราได้เห็น ใน ตามหนังสือหรือตามเฟซต่างๆนะครับ จึงถือโอกาสนี้นำของที่ หายากนะครับแล้วก็หาชมกันได้ยากมาฝาก สำหรับบรรดาญาติธรรมทั้งหลายที่เข้ามารับชมกันนะครับ ก็ อยากจะให้ดูเนื้อหามวลสารอยากจะให้ดูที่พิมพ์ขององค์พระนะครับ ไม่อยากจะให้ไปดูตำหนิต่างๆเพราะเป็นพระรูปหล่อปั๊มนะครับก็มีโอกาสที่จะ มีส่วนติด บ้างนะครับก็ถือเป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะให้บรรดาญาติธรรมที่เข้ามารับชมกัน ได้มีความเข้าใจในเบื้องต้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือโอกาสนำมาฝากเพื่อนๆไว้แต่